30 วัน 30 EP ปั้น Selfmade ค่ะ EP นี้เราจะกลับมาพูดถึงการที่บอกว่าแล้วเงินจะหามาจากไหนน้องลักเป็น question คำถามสำคัญ เพราะมันคือ mission หรือภารกิจหลักของเราในการทำ Six Month Miracle เพราะฉะนั้นไอจุดเป้าหมายก็แล้วแต่แต่ละคนว่าเป้าหมายในการหาเงินของคุณเป็นเท่าไหร่กันบ้าง ในที่นี้ลักจะยก CEO ว่า Six Month คือ 1 ล้านบาทนะ Six Month Miracle คือการหาเป้าหมายที่ 1 ล้านบาท ซึ่งพอเรารู้เรามีเป้าหมายกลางไว้แล้วว่าเป้าหมายที่เราต้องการหาเป็นเท่าไหร่ สิ่งที่คุณต้องกลับมาถามตัวเองคือ คุณต้องค้นหา value เพื่อทำให้คนยอมจ่ายเงินนั้นให้กับคุณ ซึ่งจริงๆแล้วบนโลกใบนี้ คนเราไม่มีใครนะสนใจความอยากของคุณ เขาสนใจว่าไอ้ความอยากที่คุณอยากได้นี่แหละ อยากเป็นอยากมีนี่แหละ มันไปตอบโจทย์สิ่งต่างๆ แก้ปัญหาหรือช่วยเหลือทำให้ชีวิตเขาเหล่านั้นสุขสบายยังไงขึ้นได้บ้าง เพราะฉะนั้นคนเรายอมจ่ายเงินตาม value นะ เรากำลังไปแก้ปัญหาอะไรให้เขา เขาถึงจะยอมจ่ายเงินให้เรา แล้วก็จะบอกว่าเวลาที่เราจะไป ฉันจะหาเงินจากไหน 1 ล้านบาทได้ใน 6 เดือนนี้ สิ่งที่คุณต้องทำอย่างแรกคือ คุณต้องกลับมาค้นหาความสามารถในตัวคุณที่จะไปตอบโจทย์ value ของสังคม เพราะฉะนั้น equation เนี้ยมันตอบได้ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละ สิ่งที่คุณต้องทำใน quest นี้คือลักอยากให้คุณหยิบสมุดปากกากระดาษขึ้นมานะ เพื่อเอามาเขียนว่าข้อที่ 1คำถามที่คุณต้องถามตัวเองนะ ไปหาที่ที่มันเบาสบายมากๆ หยิบสมุดปากกามาเพื่อเขียน brainstorm กับตัวเองอย่างแรกที่คุณต้องตอบคำถามคือ คุณกำลังมีความชำนาญอะไรนะ ข้อ 1 ที่คุณต้องเขียนตั้งไว้คือ ความชำนาญอะไรคือสิ่งที่คุณมี แล้ว list brainstorm ออกมาให้ได้ 10ถึง20 20 ข้อนะ10ถึง20 ข้อ หลังจากนั้นข้อที่ 2 ให้คุณเขียนอีกหนึ่งหัวข้อ โดยเขียนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณชอบ และคุณอยากที่จะทำมันหรือมีความสุขที่จะทำมัน อาจจะเป็นความฝันในวัยเด็ก หรืออาจจะเป็นความฝันในวัยโตนี่แหละ อะไรก็ตามที่คุณชอบ โดยยังไม่ต้องกังขาหรือตัดตัวเองออก อยากให้คุณเขียนออกมาทั้งหมด brainstorm ออกมา และข้อที่ 3 สิ่งที่คุณต้องเขียนหัวข้อจั่วหัว คือการเขียนที่บอกว่าแล้วไอ้ข้อ 1 กับข้อ 2 ที่คุณชำนาญและคุณชอบเนี่ย มันไปตอบโจทย์แก้ปัญหาไปช่วยเหลือคนกลุ่มไหนยังไงได้บ้าง นี่คือ target กลุ่มเป้าหมายของคุณ มันมีประโยชน์ไหมล่ะ ใจความสำคัญเงินจะไหลมาตาม value ที่คุณสร้างให้เขา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรบนโลกใบนี้ สินค้าซื้อมาขายไป คนยอมจ่ายเงินให้คุณเพราะสินค้าที่ซื้อมาขายไปนั้น มันช่วยทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น เช่นอะไรบ้าง นี่คือเสื้อ เสื้อตัวนี้ลักยินดีที่จะจ่ายเงินซื้อมา เพราะว่าลักยินดีจ่ายเงินเพื่อซื้อ value นี้เพราะใส่แล้วสวยถูกไหมหรือใครบางคนอาจจะซื้อบ้าน คนยอมจ่ายเงินซื้อบ้าน เพราะเป็นที่อยู่ที่พักอาศัย มันให้การอยู่พักอาศัยที่หลับนอนสบายกับเขาได้ คนซื้อของต่างๆตาม value เราจ่ายเงินนะให้กับอะไรการซื้อ delivery food ถูกปะเราจ่ายเงินผ่าน Grab ถูกปะผ่าน LINE MAN เพื่อซื้ออาหาร เพราะว่าอะไรสินค้าและบริการมันมาตอบโจทย์เราได้แล้วอยากกินอาหารที่บ้าน การแก้ปัญหานั้นของเขาการจ่ายเงินของเราช่วยให้การแก้ปัญหานี้จบลง เพราะฉะนั้นน่ะคุณต้องไปหาจุดตัดนี้ประโยชน์ เมื่อไหร่ก็ตามคุณ useful คุณมีประโยชน์ คนจะยอมจ่ายเงินให้คุณเมื่อคุณสามารถไปสร้างประโยชน์ไปแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้คนได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องเขียน 3 ข้อนี้ออกมา แล้วไปหาจุดตัดว่าแล้วความชำนาญและความชอบของคุณที่คุณมีนี่แหละ มันไปช่วยแก้ปัญหาให้คนยังไงได้บ้าง concept ในการแก้ปัญหาของคนคือ concept คือลดลดเพิ่ม ลักเคยทำคลิปไปแล้ว ถ้าใครยังไม่เคยดูไปลองกรอคลิปก่อนๆหน้า ลดลดเพิ่มลดลดเพิ่มเนี่ยคือ concept ในการที่คุณจะเอามาใช้ในการสร้าง value ในการทำเงิน คืออะไรบ้างน้องรัก 1 คนเราทุกคนบนโลกใบนี้ต้องการสิ่งต่างๆ ที่มันช่วยทำให้เขาลดนะลดภาระถือว่าเช่นอะไรบ้าง ลดภาระที่เป็นด้านของตัวค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือว่าการรู้อะไรบางอย่าง มันช่วยลดภาระเขาลงเช่น เรื่องของการจ่ายภาษีหรือว่าคุณรู้มีความรู้เรื่องนี้ก็ทำให้คุณลดค่าใช้จ่ายที่จะจ่ายที่บางทีมันอาจจะไม่ได้จำเป็นหรือว่าอันที่สองคือลดเกี่ยวกับอะไรได้บ้าง ลดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาได้ประโยชน์ในด้านของชีวิตมากขึ้น เช่น ลดน้ำหนักถูกป่ะเพื่อช่วยทำให้ชีวิตเขายืนยาวมากขึ้นสุขภาพดีมากขึ้นถูกป่ะหรือลดอะไรล่ะ คือลดลดเพิ่ม concept มันหลากหลาย ลดในที่นี้ลดแรกเนี่ยเป็นลดเกี่ยวกับปัจจัยทางด้านการเงิน ลดที่ 2 เป็นลดปัจจัยทางด้านสุขภาพ ลดปัจจัยที่ใกล้เคียงกับชีวิตของเราได้เลย ส่วนอันที่ 3 คือเพิ่มเพิ่มอะไรบ้าง เช่น เพิ่มความสะดวกสบาย เพิ่มการสร้างรายได้หรือว่าลดลดเพิ่มคือ concept ที่คุณต้องคิดทุก ๆ อย่างมันอยู่ในระนาบนี้ทั้งนั้น เช่นอะไรบ้าง คุณเป็นคนที่มีความสามารถในคุณชอบนะ เอาอันแรกก่อนเลย คุณเป็นคนหนึ่งที่นะไปเป็นอาจจะเป็นครูเป็นโค้ชอยู่ก็ได้ตามฟิตเนสต่างๆอามีนะ ซึ่งนี่คือความสามารถของคุณ อันที่สองคือคุณชอบที่จะไปใช้เวลากับฟิตเนส คุณชอบที่จะไปช่วยให้คนมีสุขภาพที่ดีขึ้น คุณชอบที่จะเจอพบปะคนใหม่ ๆ คุณเลยเอาความสามารถที่คุณมีจุดตัดที่คุณชอบไปช่วยเหลือคนที่เขาอ้วนเขาอยากจะผอม ให้เขารู้วิธีออกกำลังกาย ให้เขารู้วิธีการกินอาหาร หรือคนผอมอยากที่จะมีกล้ามเนื้อ ให้เขารู้วิธีออกกำลังกายเพื่อช่วยทำให้เขามีกล้ามเนื้อได้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่คุณจะทำคุณเลยบอกว่าโอเคงั้นฉันก็มาเปิดคอร์สเป็นครูเป็นโค้ชทางด้านของการออกกำลังกายแล้วกันยกตัวอย่างนะ หรือบางคนบอกว่า ฉันกำลังเป็นนักศึกษาอยู่ สิ่งที่เขามีมากๆ คือตอนนี้ฉันกำลังเรียนรู้ ฉันยังไม่ได้มีความรู้ที่จะสามารถเอาไปใช้เป็นความชำนาญได้ขนาดนั้น แต่ความรู้ที่ฉันมีตอนนี้คือ เขาอาจจะเรียนในสาขาวิชาอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่เขามีคือเขาเป็นคนที่อาจจะไปทำกิจกรรมก็ได้นะ น้องๆบางคนไปเป็น MC นะตามมหาลัย แปลว่าความชอบของเขา เขาอาจจะเรียนมาในสาขาวิชาหนึ่ง แต่ความชอบของเขาก็คือเขาชอบจับไมค์เขาชอบพูด เขาชอบเจอคนมากมาย เขาชอบสื่อสาร นี่คือความชอบของเขา อันที่2ก็คือจุดตัดในด้านของตัวไอ้ความนี่คือความชอบนะความชำนาญคือการที่เขาเองได้เรียนมาในศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งถือว่าส่วนความชอบคือการที่เขาได้เป็น MC ได้พูดได้เจอได้คุยกับคนได้สื่อสาร ส่วนไอ้สิ่งที่เป็นจุดตัดที่จะสร้างรายได้ให้เขาคือ ก็เขาอาจจะเรียนสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่เรียน logic เช่นเรียนเศรษฐศาสตร์มามี logic ที่สูงรู้พฤติกรรมคนในสังคม พอมาประกอบกับความชอบที่เขาเป็น MC ได้จับไมค์ได้มีโอกาสได้เจอพูดคุยสื่อสารกับคนที่หลากหลาย มาเป็นจุดตัดของความสามารถที่อ้าวงั้นสิ่งที่ฉันมีแล้วทำวิธีทำเงินนะให้เราคิดง่ายๆอย่างนี้ concept ของการที่จะทำได้เลยตอนนี้ในการเป็น Six Month Miracle ในการที่จะมาหาเงินเนี่ยแล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่คนต้องคิดคือทำได้เลยทำได้จริงทำได้ทันที zero cost เพราะฉะนั้นจุดตัดของเด็กคนนี้ถ้าเขายังเรียนอยู่เนาะเรียนเศรษฐศาสตร์แต่มีความชอบทำกิจกรรมเป็น MC หรือว่าจุดตัดที่เขาสามารถเอามาใช้ทำเงินข้อ 3 ได้คือเขาไปช่วยเขาเอาความสามารถนี้ไปทำเป็น Affiliate ได้เลย เพราะว่าอะไรเขาก็ไปช่วยในการที่เขาบอกต่อสินค้าต่างๆถูกปะโดยที่เขาชอบอยู่แล้ว ที่จะต้องมีการถ่ายรูปถ่ายคลิปมีการพูดคุยในการใช้น้ำเสียงมีการสื่อสาร เขาเอาความชอบความสามารถนี้บวกกับความรู้ของเขานะคือ logic เป็นคนที่มี logic แปลว่าทุกครั้งที่เขาต้องขายอะไรก็ตามเขาจะไปหาความรู้เกี่ยวกับสินค้านั้นก่อน เพื่อเอามา create เป็น content แล้วก็สื่อสารบอกต่อไป ท้ายที่สุดเกิดเป็น Affiliate หรือนายหน้าที่มีคนมาติดต่อที่มียอดขายจากการเป็น Affiliate นั้นเยอะแยะมากมาย แปลว่าอะไร นี่ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เขาสามารถเอาไปทำเงินได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่าทุกสิ่งมันล้วนทำสิ่งนี้ได้หมด ถ้าคุณยึดพื้นฐานนะจากการที่คุณไปหาจุดตัดระหว่าง 1 คือความชำนาญที่คุณมี 2 ความชอบของคุณกับ 3 คือปัญหาที่พวกคุณกำลังพบเจอ คุณจะออกแบบคิดค้น product สินค้าบริการเพื่อมาตอบโจทย์คนเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือดีไซน์หรือออกแบบชีวิตที่คุณอยากจะมีเป็นได้ หรืองานที่คุณอยากจะทำคุณสามารถออกแบบงานที่คุณอยากทำเองได้ นี่คือ concept ในการหาเงินซึ่งมันจะยั่งยืน เพราะว่าอะไรการที่เราทำงานให้องค์กร คุณกำลังทำงานให้กับองค์กรที่มันอาจจะไม่ใช่ passion ของคุณ มันเป็น passion ขององค์กร แล้วการที่เราทำงานให้องค์กรบางครั้งเราวัดผลลัพธ์ไม่ได้ถูกปะเราเลยรู้สึกว่าเราห่างไกลจากการที่เราอยู่ใกล้ความสำเร็จ แต่ถ้าคุณกำลังจะออกมาสร้างชีวิตตัวเองนะ คุณต้องคิดวิธีการ journey ในการหาเงินของคุณเองได้หมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะภาคภูมิใจในตัวเองได้มากขึ้น แล้วคุณจะเห็นคุณจะสนุกกับการหารายได้มันคือศิลปะในการหาเงินแล้วก็จะบอกว่าถ้าคุณรู้จุดตัดนี้ดี คุณจะเริ่มไปเห็นว่าคุณควรจะทำยังไงได้ดี ยกตัวอย่างอันที่ 3 คือมีน้องที่อยู่ในช่องหนึ่งของลักเองเขาเข้า Management Trainee ได้แล้ว แล้วก็เขาได้มาติดตามลักในช่อง 2 ด้วยปรากฏว่าได้มีโอกาสอ่านหนังสือ ของ The Winner Game The Winner Game เกมหาเงินล้าน เด็กคนนี้หลังจากอ่านเสร็จสร้าง commitment ของตัวเอง ซึ่งพอเขาตัดสินใจจะลงมือทำจริงๆ เขามาค้นหา value ในตัวเองค่ะ เด็กคนนี้เรียนมามีความรู้ทางด้านหนึ่ง เขาเรียนมาทางด้านของตัววิศวกรรมศาสตร์ เป็นศาสตร์ที่ใช้ logic ที่สูง กับอย่างที่สองความชอบของเขาคือ เขาเป็นคนที่ชอบพูดชอบคุยกับคน ทีเนี้ยเขาเอา2จุดตัดเนี้ยมา match กันยังไงได้บ้างพอเขามีเป้าหมายคือเขาต้องการหาเงินล้าน ทีนี้เขากลับมาดูอะไรที่ทำได้เลยทำได้จริงทำได้ทันทีzero cost ไม่ต้องใช้ต้นทุนเลย เขามีความสามารถคือเขาเก่งทางด้านของตัวภาษาอังกฤษ แต่ไอประสบการณ์ที่มีตอนนี้มันยังไม่สามารถเอาไปสร้างเม็ดเงินให้เขาได้ เขาก็เลยมองหาทางเลือกของการมีรายได้ จากการที่เขาสามารถไปเรียนรู้และสร้างความชำนาญได้ คือการเป็นนายหน้าอสังหา ปรากฏว่าเด็กคนนี้ตัดสินใจไปเรียนรู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างในการเป็นนายหน้าอสังหาแล้วท้ายที่สุดนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาเก่งทางด้านภาษาอังกฤษอสังหากำลังเป็นที่ต้องการของตลาด เขาก็เลยมองว่าถ้าเป็นนายหน้าทั่วไปในไทยมีเยอะแยะมากมายแล้ว สิ่งที่ต่างออกไปสำหรับคนนี้คือ เขาจะเป็นนายหน้าอสังหาสำหรับคนที่ต้องการที่พักที่อยู่อาศัยที่เป็นคนต่างชาติ ปรากฏว่าลูกค้าต่างชาติเยอะแยะมากมายเขายิ่งเป็นคนที่ได้พูดได้คุยและเก่งภาษาอังกฤษ คือคนที่เรียนจบต่างประเทศ หรือคนที่เขาเก่งภาษาอังกฤษส่วนใหญ่ก็ไม่มาทำงานเป็นนายหน้า เด็กคนนี้ก็เลยเห็นโอกาสนี้ไง ปรากฏว่าโหลูกค้าหลั่งไหลเขายัง capture มาอวดลักไปเลยว่าพี่ลักนี่คือลูกศิษย์ของพี่ลักเอง ซึ่งเด็กคนหนึ่งอายุแค่ 20 นิดๆนะแต่ตอนนี้เขาสเกลรายได้เกือบครึ่งล้านได้แล้ว ซึ่งนี่คือสิ่งที่ถ้าคุณมีเป้าหมายลักถึงพูดไว้เสมอว่าใครก็หาเงินทุก amount ได้ แต่สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องมีเป้าหมาย เพราะถ้าคุณไม่มีเป้าหมายชีวิตคุณจะเหมือนเดิม มันจะไม่ต่างออกไปเลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเป้าหมาย เราจะวางแผนเพื่อสร้างความสำเร็จไงเพราะลักถึงบอกว่าการมีเป้าหมายสำคัญมากๆ และถ้ามีเป้าหมายคุณก็ต้องรู้ตัวด้วยว่าตัวคุณเองต้องมาหาจุดตัดที่จะหารายได้ให้ตัวเองได้ เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งเด็กที่เขาเพิ่งจะเรียนจบเขายังหาเส้นทางของตัวเองได้ มันมีโอกาสอยู่เยอะแยะมากมาย และเคสที่ 2 ที่ลักยกไปก่อนหน้านั้นคือเคส Affiliate นะ มีน้องที่อยู่ใน Academy เขาไปทำ Affiliate นะ คือเขาสามารถขายให้ได้สปอนเซอร์เจ้าหนึ่งอ่ะ10 กว่าล้านนะแล้วเขาก็ได้ส่วนแบ่งที่เป็น Affiliate มาล้านกว่าบาท ก็ถือว่าเฮ้ยเด็กคนนึงเขาสามารถทำได้ขนาดนั้นนะแล้วเราก็จะบอกว่าตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันคุณทำได้หมดนะ หรือเช่นอะไรง่ายๆนะ การทำธุรกิจที่ อาจจะจับต้องได้หน่อย เช่นอะไรเปิดร้านอาหารเนอะปะเปิดร้านอาหารลักยกตัวอย่างก็ได้นะ มีร้านหนึ่งที่ลักไปทานอาหารที่พัทยานะปรากฏว่า เป็นร้านอาหาร เป็นร้านข้าวที่เขาทำอาหารและเขาให้ฟรีที่เป็นผักพร้อมน้ำจิ้ม ก็ปรากฏว่านั่นคือจุดตัดที่ทำให้คนแบบหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากมาย เพราะว่าปัญหาของคนคือหาข้าวเช้ากินได้ยากมาก ที่เนี่ยนอกจากมีข้าวเช้าแล้วยังเป็นข้าวเช้าเพื่อสุขภาพ เพราะว่าเขาเนี่ยมีน้ำจิ้มให้ฟรี มีไอตัวผักเพื่อสุขภาพให้ฟรี แล้วผักค่อนข้างจะพรีเมียม มี baby carrot มีบรอกโคลีหรือว่ามีกระเจี๊ยบหรือว่ามีผักที่มันพรีเมียมมากๆ ซึ่งคนที่มาเขาก็รู้สึกว่าเขากินอาหารแล้วเขาได้สุขภาพด้วยนี่คือ value เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมองเห็นว่าเขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ 1 เงินทุนอาจจะมีจำกัดหรือเปล่า หรือ 2 เขาเป็นคนที่มองว่าเขาอยากจะให้ value คนที่คือความชอบคือเห็นคนมีความสุขอะกับสิ่งที่เขาสามารถทำอาหารและคนมีความสุขกับการกินนั้น เพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดมาเป็นร้านอาหารก็ได้ อันนี้ก็ต้องกลับไปดูตัวคุณเองว่าเอ้ยถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในคอนเซปต์นี้คุณก็ทำได้ไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นธุรกิจผลิตซื้อมาขายไปธุรกิจบริการ หรือธุรกิจที่เป็นนายหน้า ธุรกิจเหล่านี้ก็สามารถ generate เป็นรายได้ให้กับคุณได้ เพราะฉะนั้นภารกิจของเรายังคงตั้งไว้ คุณจะหาเงินเท่าไหร่ 100,000 ไหม 500,000 ไหม หรือ 1 ล้าน หลังจากนั้นคุณก็มาออกแบบ journey เส้นทางรายได้ของคุณ คุณต้องรู้ตัวก่อนว่าคุณจะสร้างรายได้จากเส้นทางไหน เพราะแล้วก็จะบอกว่าให้ไปทำ quest นี้ นี่คือสิ่งแรกที่คุณต้องทำเพื่อได้รู้ไงว่า journey ไหนที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมายนั้นนั่นอย่างแรกต้องรู้ก่อน อย่างที่สองถ้าคุณสามารถตัดสินใจได้แล้วว่าจะทำแบบนี้แหละ ให้คุณเริ่มเขียนแผนนั้นลงในกระดาษ ซึ่งเป็นสมการรายได้ของคุณ สมการรายได้มันสำคัญยังไง สมการรายได้สำคัญมากๆ สมการรายได้จะทำให้คุณสามารถ fortune เห็นอนาคตที่มีความเป็นไปได้ คนคนหนึ่งชีวิตจะอยู่ที่เดิม ข้อแรกคือคุณอยากอย่างเดียวแต่คุณไม่ลงมือทำแต่เมื่อคุณเห็นมันมีความเป็นไปได้ คุณจะเริ่มขยับแข้งขาในการลงมือทำไง ที่หลายๆ คนอยากอย่างเดียวแล้วลงมือทำไม่ได้ เป็นเพราะคุณมองไม่เห็นความเป็นไปได้ไง ชีวิตเราก็จะวนเวียนวนลูปอยู่กับที่เดิม เห็นแต่เรื่องเดิมๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นความเป็นไปได้ คุณจะลงมือทำที่ต่างออกไป เพราะฉะนั้นเวลากลับมาก็เลยต้องกลับมาว่า ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะหารายได้จากเส้นทางไหน คุณก็ค่อยกลับมาทำสมการรายได้ไง สมการรายได้ เช่น การจะหาเงิน 1 ล้านบาท มันเท่ากับ 1 ล้านบาทนั้นเท่ากับนะ transaction ของสินค้าที่มีคนซื้อ คูณกับราคาสินค้า เพราะฉะนั้น 1 ล้านมันอาจจะเท่ากับ 1,000 คูณ 1,000 ก็ได้ 1,000 แรกคือ มีคน 1,000 คนซื้อสินค้ามูลค่า transaction ที่ 2 ก็คือ 1,000 บาท คน 1,000 คนกำลังซื้อของ 1,000 บาท ก็จะได้เงิน 1 ล้าน แปลว่าอะไร คุณจะขายอะไรล่ะ ให้คน 1,000 คนซื้อของ 1,000 บาทกับคุณได้ เช่นสมมุติกลับไป สมมุติว่ากลับไปเป็นอันแรกเวอร์ชั่นของใครคนที่บอกว่าเขาจะเปิดคลาสทำฟิตเนสแล้วกันถูกปะเขาก็อาจจะหาคนที่อะไร เรียนรู้กับเขาถูกปะ 1,000 คนนั้นไอ้ซื้อคอร์สราคา 1,000 บาท เรียนออนไลน์กับเขาก็ได้หรือเปล่าล่ะ หรือถ้าเป็นเวอร์ชั่นของน้องที่เป็นอสังหา เขาก็อาจจะกลับใหม่ถูกปะว่าอสังหาเนี่ยเขาจะได้ส่วนแบ่งของการเป็นนายหน้าคือ 3% ถูกปะ 3% นี้สมมุติเขาเป็นนายหน้าอสังหาที่มีมูลค่า 10 ล้านบาท 10 ล้านบาทนั้น 3% ถูกปะ 3% ก็คือ 300,000 แปลว่าอะไรอ่ะ การที่จะหาเงิน 1 ล้านก็เท่ากับ transaction ก็คือแค่ 3 คนถูกปะคูณกับคือคนหนึ่งก็คือ transaction ถูกปะก็คือ 300,000 ก็คือ 3 คูณ 300,000 ก็คือ 900,000 นิดๆแปลว่าอะไรก็มูลค่าสมมุติว่าอสังหาของเขามูลค่า 10 ล้านกว่าบาทเขาก็ได้มาแล้วนะคือ 1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาเห็นแล้วคำถามก็คือว่าแล้วระยะเวลาเท่าไหร่ล่ะคือสิ่งที่เขาเป็นเป้าหมาย เพราะฉะนั้นน่ะนี่คือสิ่งที่เขาต้องออกแบบวาง journey ของเขาเองไง เพราะฉะนั้นอย่างที่สองที่คุณต้องทำหลังจากที่คุณรู้ว่าคุณจะหาเงินมาจากไหน อย่างที่สองคุณต้องสร้างสมการรายได้เขียนลงไปในกระดาษ ให้เราเห็นให้เราเชื่อว่าเฮ้ยมันก็ง่ายนี่นะเฮ้ยแค่หา3รายเองนี่นะหรือถ้าเป็นอย่างแรกฟิตเนส 1,000 คนก็ไม่ยากนี่นาถูกป่ะเพราะอะไรเขาอาจจะทำคลิปไวรัลมีคนตามเขา 100,000 คน 1,000 คนเป็นเรื่องไม่ยากเลยนะแปลว่าอะไรแปลว่าคุณจะมองเห็นความเป็นไปได้ไงทุกคนอันเราถึงบอกว่าการที่เราเขียนแผนมันช่วยย่นความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วนะโอกาสที่จะเป็นไปได้เมื่อคุณคิดว่าจะทำแบบไหนเพื่อสร้างรายได้โอกาสเป็นไปได้มีประมาณ 50% แล้วเมื่อคุณเขียนแผนโอกาสเป็นไปได้มันคือ 51% เพิ่มมีอีก 1% เพิ่มมาแปลว่าอะไรเฮ้ยมันมีโอกาสจะสำเร็จมากๆนะเรื่องต่อไปที่คุณต้องทำคือการ action คุณต้องลงมือทำเพื่อสร้าง journey traffic ก่อให้เกิดเป็นผลลัพธ์ที่เป็นรายได้นั้นในตัวคลิปนี้ลักอาจจะยังไม่ได้เขียน journey ของการวางแผนที่มันครบ loop เพราะฉะนั้นใครอยากจะเรียนรู้เต็มรอ EP หน้าเดี๋ยวลักจะเขียนสมการรายได้นะให้ดูว่าสมการรายได้ควรจะต้องทำยังไงแล้วหลังจากได้สมการรายได้คุณจะวางแผน journey มาสร้างความสำเร็จจนเกิดมาเป็นคอนเทนต์ยังไงได้บ้างจนมาสู่ daily action นี่คือแผนมันต้อง full loop เพราะถ้าไม่ full loop คุณจะมองไม่เห็นความเป็นไปได้เพราะลักก็จะบอกว่า EP นี้ต้องการทำให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆไม่ว่าเป้าหมายคุณจะเป็นเงินเท่าไหร่แค่คุณวางแผนไปถึงมันแค่คุณรู้ว่าคุณจะทำอะไรเพื่อสร้างมาเป็นรายได้นั้นคุณจะสามารถมีเป็นได้ตามทุกสิ่งที่คุณต้องการชีวิตของเราคุณสามารถออกแบบได้เองจะทำงานประจำคุณก็จะเห็นว่าเราสามารถทำงานประจำ8ชั่วโมงต่อวันถูกป่ะ 2-3 ชั่วโมงในการเดินทางแล้วก็ทำงาน8ชั่วโมงให้กับองค์กรคุณจะเห็นว่าตัวเองสำเร็จใน mission ภารกิจขององค์กรแต่ตรงนั้นมันอาจจะยังไปไม่ถึงจุดตัดชีวิตเราที่บอกว่าจะสามารถมีเป็นได้มีอิสระในชีวิตหรือมีเงินก้อนตามที่ต้องการเพราะว่า องค์กรเขาให้เงินคุณเป็น fixed cost คุณจะได้แบบนั้นทุกเดือนทุกเดือน คุณคำนวณได้เลยว่า1ปีคุณจะได้เงินเท่าไหร่ แต่การเป็นเจ้าของธุรกิจมันไม่ใช่แบบนั้น คุณอาจจะได้รับปาฏิหาริย์คือ 1 วันคุณอาจจะสามารถทำรายได้เท่ากับ 1 ปีที่คุณทำได้ก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะโลกออนไลน์ทุกวันนี้คือโลกมันคือลูกค้าสามารถเป็น infinity คุณสามารถสร้างรายได้วันเดียวเท่ากับคุณทำไปทั้งปีก็ได้นะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจคุณจะสัมผัสปาฏิหาริย์ในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถมีเป็นได้เหมือนกันหมดนะ แต่เป็นเพราะว่าคนเราคิดต่างกัน ตั้งคำถามต่างกัน เอ๊ะต่างกัน เพราะฉะนั้นทุกคนที่กำลังฟังลักมาถึงตรงนี้ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนกำลังมีโอกาสประสบผลสำเร็จแล้ว เพราะอย่างแรกที่คุณมี คุณกำลังตามหาความสำเร็จ เพราะถ้าคุณไม่ตามหาความสำเร็จ คุณจะไม่นั่งฟังมาถึงตรงนี้เลยนะ แปลว่าอะไร เฮ้ย เราจะบอกว่าถ้าคุณทำต่อเนื่องไม่หยุดนะ คุณจะสำเร็จอยู่แล้ว ไม่ว่าเป้าหมายอะไรที่คุณวางไว้ คุณจะทำได้อยู่แล้ว มันไม่มีทางที่จะไม่สำเร็จถ้าคุณกัดไม่ปล่อย กัดอย่าปล่อยหรือว่าแค่คุณพัฒนาตัวเองแล้วกัดอย่าปล่อย ความสำเร็จจะใกล้เข้ามา เพราะฉะนั้นขออวยพรให้ทุกคนโชคดี และถ้าคุณอยากจะเรียนรู้ได้เร็วกว่านี้ ไม่ต้องรอคลิปฟรี แนะนำว่าไปอ่าน The Winner Game เหมือนกับน้องที่เป็นนายหน้าอสังหาเด็กคนนึงแค่อ่านเนี่ยเขายังสามารถ generate เกือบจะครึ่งล้านได้เลย แล้วเราล่ะที่เป็นคนที่มีประสบการณ์มามาก ถ้าคุณได้อ่านตัวนั้นมันแถมคอร์สเรียนออนไลน์1ชั่วโมงนะ คุณสามารถไปกรอฟังคอร์สเรียนออนไลน์เพื่อทำให้คุณได้เริ่มลงมือทำได้เลย เพราะฉะนั้นจะบอกว่า ใจความสำคัญคือตัวเรา การเรียนการลงทุนจากความรู้นะ จะไม่มีวันขาดทุน อย่างน้อยหนังสือเล่มหนึ่งคุณจะได้หนึ่งอย่างไปเสมอ ซึ่งลักเชื่อว่าคุณจะได้หลายอย่างมากๆจากหนังสือเล่มนั้น เพราะลักก็สร้าง journey ของตัวเองมา แล้วก็เชื่อว่าลักเพิ่งจะทำมา 2-3 ปี คุณยังเดินตามลักได้ มันยังคือทุกอย่างมันยังไม่จางอ่ะ ความรู้สึกมันยังเป็นปัจจุบันอยู่ ซึ่งลักก็จะบอกว่าเวลาที่ลักทำได้ใหม่ๆ ลักก็จะสามารถทำให้คุณได้เห็นเหมือนกันว่าชี้ point ไง ว่าเฮ้ยมันถึงจุดนี้ฉันเคยเป็นมาก่อน ฉันเคยทำมาก่อน มันเป็นแบบนี้นะ ขยับอีกนิดนึงนะ ซึ่งท้ายสุดเวลาเรากัดไม่ปล่อย คุณจะเจอปลายทางอยู่แล้วเสมอ ไม่มีใครพาตัวคุณเองมาอยู่ที่นี่นะ ตัวคุณพาตัวเองมาจงรับผิดชอบกับทุกสุขและความสำเร็จของตัวเอง จงเป็นคนหนึ่งที่รับผิดชอบชีวิตของตัวคุณเอง ที่คุณอยู่ตอนนี้มันสะท้อนอดีตที่คุณทำไว้แล้ว ถ้ามันยังทำให้คุณพาไม่ถึงไปไม่ถึงความสำเร็จแปลว่าอดีตคุณยังทำไม่ได้ไปถูกทางของมันไง เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน ถ้าคุณไม่เปลี่ยนชีวิตคุณจะอยู่ที่เดิม แต่เมื่อคุณเปลี่ยนชีวิตจะต่างออกไปทีละ1องศา และเมื่อคุณกัดไม่ปล่อย และเมื่อคุณพัฒนาและวางแผนเป้าหมายไว้ชัดแล้ว วันหนึ่งคุณจะเห็นว่าเฮ้ยฉันมาถึงเป้าหมายแล้วนะเนี่ย แล้วก็จะกำหนด checkpoint ต่อไปว่าเฮ้ย7หลักทำได้แล้วอาจต้องไป8หลักถูกปะนั่นคือการขยาย value เงินมันจะมาตาม value เมื่อ value คุณไปฮิตคนมากๆ เงินมันจะไหลตามมาเหมือนสายน้ำ เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าทุกคนมีความโชคดีเป็นของตัวเองจงสร้างมัน และไม่มีใครพาคุณมาที่นี่ คุณเป็นคนพาตัวคุณเองมา แล้วก็จงรับผิดชอบกับชีวิตเอง แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีจงสร้างความสำเร็จในชีวิตสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อหนังสือนะคะ ประกาศพิกัดจะอยู่ใต้นี้ Line AO นี้ลักเปิดเป็น Line AO เปิดใหม่แยกกับช่อง1ช่อง1เป็น Line ของตัว Academy ช่อง1มีคนติดตามประมาณ 4,000 กว่าคนนะในช่อง2นี้ลักเปิดแยกนะเปิดแยกออกมาเพราะว่าอะไรเพราะต้องการไม่ให้ไปเกาะกลุ่มกับที่เป็นช่องหลักเพราะฉะนั้นในตัว Line AO จะเห็นว่าลักเปิดออกมาแยกเพราะฉะนั้นสามารถกดติดตามสามารถติดต่อหรือว่าสั่งซื้อหนังสือที่ Line นะ @gettingrich23 หรือข้างล่างนี้มีพิกัดให้ปรึกษาใดๆปรึกษาได้ฟรีและถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ repost บอกต่อเพราะเชื่อว่าคนที่อยากจะสร้างชีวิตคนที่เก่งๆดีๆยอดเยี่ยมมากมายบนโลกใบนี้หลายคนกำลังหลงทางใจความสำคัญคือทุกคนมีโอกาสในการประสบความสำเร็จแต่คุณต้องตั้งคำถามและคิดให้ได้ก่อนและถ้าเขากำลังตามหาความสำเร็จเหมือนกันกับคุณแล้วคุณแชร์บอกต่อเข้าไปนี่คือบุญที่เรากำลังสร้างแล้วมันทำให้วันหนึ่งมันจะเหนี่ยวนำความสำเร็จกลับมาหาตัวคุณได้เช่นเดียวเองเพราะฉะนั้นส่งต่อความดีงามไปหาคนอื่นสิ่งดีงามก็จะย้อนกลับมาหาคุณวันนี้ขอบคุณทุกคนและขอทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ